เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังวินิยายปรัมปรากันจ้า วันนี้ก็เป็น case study จากโรงเรียนอนุบาล สุธีธร ตอนที่ 1คำถามข้อที่ 1ชีวิตในปรโลกของคุณพ่อเป็นอย่างไร ถ้ามีอะไรฝากมาบอกบ้างไหมคะ และลูกชายน่ะ ใช่คุณพ่อมาเกิดหรือเปล่า เพราะเขามีตำหนิเหมือนกับที่ลูกทำเอาไว้ในตอนที่คุณพ่อเสียชีวิตค่ะ เขาไม่เรียกตำหนิเขาเรียกเครื่องหมาย นี่นะ <laughs> นี่นะ อ๋อลูกชายมีเครื่องหมาย นี่เนาะ <laughs> คล้ายๆตอนที่ทำตอนที่คุณพ่อ ท่านเสียชีวิต คำตอบ ก่อนที่คุณพ่อของลูกจะเสียชีวิต ในขณะที่ตัวท่านกำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น ตัวท่านก็ได้คิดวนเวียนไปมาถึง เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการป่วยของตัวท่านเองนี่ก็เป็นปกติของมนุษย์ทั่วไปนะจ๊ะ หรือเรื่องความเป็นห่วงกังวลถึงทุกๆคนในครอบครัว รวมไปถึงเรื่องโรงเรียนอนุบาล ที่ตัวท่านเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองเนี่ยเป็นต้น นี่นะ ซึ่งในทุกๆครั้งที่คุณพ่อลูกนึกถึงเรื่องโรงเรียนอนุบาล ที่ตัวท่านเป็นผู้ ก่อตั้งขึ้นมาเองนั้น ตัวท่านก็จะเกิดความรู้สึกปลื้มปีติใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่โรงเรียนอนุบาลสุธีธรก็มีปิดเทอมไหมจ๊ะเนี่ย ไอ้เงินโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันก็ต้องมีบ้างเนาะ <laughs> น่ามีปิดภาคเงินเนาะ แล้วเราก็จะได้ดูทบทวนย้อนหลังไง เคสต่างๆเนาะ ซึ่งในทุกๆครั้งที่คุณพ่อลูกนึกถึงเรื่องโรงเรียนอนุบาลที่ตัวท่านเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองนั้น ดูที่ท่านจะรู้สึกไงนะจ๊ะ ตัวท่านก็จะเกิดความรู้สึก ปลื้มปิติใจและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก จะทำให้ตัวท่านลืมความทุกข์ใจและความห่วงกังวลในเรื่องราวต่างๆไปเลย
โอ้
ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะนี่มีเหตุผลนะจ๊ะ ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาด้วยใจรัก นี่นะจ๊ะ และอยากที่จะสร้างเด็กเก่งและดีขึ้นมาให้กับสังคมจริงๆ
สาธุ
นี่ ถึงแม้ว่าณช่วงเวลานั้น คุณพ่อลูกจะต้องมานอนป่วยเพราะถูกคนลอบยิงทำร้ายก็ตาม แต่ตัวท่านก็ไม่ได้รู้สึกผูกโกรธ
โอ้
หรือโกรธแค้นแต่คนที่มาทำร้ายตัวท่านเลยแม้แต่น้อย
สา
โอ้หัวใจท่านยิ่งใหญ่เหลือเกินนะทำอย่างนี้ได้แล้วก็ชีวิตในปรโลก เป็นสุขสบาย ไม่ผูกเวรกันเนาะ นี่เนาะ ก็เป็นกรรมเขาของท่านเนาะ จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาที่คุณพ่อของลูกกำลังใกล้จะเสียชีวิต ภายในใจของท่านก็เกิดความรู้สึก เป็นห่วงลูกๆในที่สุดก็ต้องเป็นห่วง ลูกๆอยู่ดีนะ และทุกๆคนในครอบครัวขึ้นมาเป็นอย่างมาก เมื่อสังขารร่างกายท่านทนต่อโรคภัยไข้เจ็บที่มารุมเร้าไม่ไหวแล้ว ทันใดนั้นเองกายละเอียดของท่านก็ได้หลุดออกมาจากกายหยาบนี่ก็เป็นปกติธรรมดา ของมนุษย์ทุกคนในโลกนะจ๊ะ แล้วก็มายืนอยู่ที่ข้างๆร่างตัวท่านเอง ด้วยความรู้สึกที่มึนๆงงๆและยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งความรู้สึกของท่านในตอนนั้นจะคล้ายๆกับคนที่อยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น และยังไม่มีสติรับรู้อย่างเต็มที่ หลังจากที่กายละเอียดคุณพ่อของลูกได้หลุดออกมาจากกายหยาบแล้ว ในช่วงแรกๆตัวท่านก็จะเกิดความรู้สึกสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมตัวท่านถึงสามารถยืน และเดินได้เช่นนี้นี่เราก็ได้ฟังมาหลายเคสแล้วจ้ะ หรือว่าในตอนนี้ตัวท่านเองกำลังฝันไปหรือเปล่านี่คือความรู้สึก สงสัยของท่านนะจ๊ะ แต่พอเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย กายละเอียดคุณพ่อของลูกก็เริ่มมีสติมากขึ้น และในช่วงจังหวะนั้นเองตัวท่านก็เหลือบไปเห็นร่างของท่าน ซึ่งกำลังนอนอย่างสงบนิ่งอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล พร้อมกับเห็นลูกๆท่านกำลังเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของตัวท่าน ทันทีที่ตัวท่านได้เห็นเช่นนั้นตัวท่านก็รู้สึกตัวได้ในทันทีว่า ในตอนนี้ตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้วนี่เนาะ แม้ว่ากายละเอียดคุณพ่อของลูกจะรู้ว่าตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่ด้วยความที่ตัวท่านไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงทำให้ตัวท่านทำอะไรไม่ถูก และก็ไม่รู้ว่าตัวท่านเองจะต้องทำอย่างไรต่อไป นี่อาจารย์นี่แม้จำเป็นจะต้องศึกษาอีกโรงเรียนอนุบาลเนาะ
ใช่ต้องมาเป็นนักเรียนอนุบาล
<laughs> อีกทั้งตัวท่านยังเกิดความรู้สึกเป็นห่วงทุกๆคนในครอบครัวขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจอีกด้วย และด้วยความรู้สึกที่เป็นห่วงทุกๆคนในครอบครัวนี้เองเนี่ย จึงทำให้กายละเอียดของท่านได้พยายามเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆกับทุกคนในครอบครัว ที่อยู่ข้างๆร่างของตัวท่านนี่นะจ๊ะ นี่ ถ้าโผล่ไปให้เห็นแขนสักนิดนะ โอ้ หายเศร้าเลยเนาะ และในระหว่างที่กายละเอียดคุณพ่อของลูกกำลังยืนอยู่ใกล้ๆกับ ทุกคนในครอบครัว ที่อยู่ข้างๆร่างตัวท่านอยู่นั้น ตัวท่านก็พลันเกิดความคิดถึงลูกสาวคนเล็ก นี่เนาะ หรือน้องสาวของลูก ซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่ขึ้นมาอยู่ภายในใจ และในเสี้ยววินาทีที่กายละเอียดคุณพ่อลูกกำลังคิดถึงลูกสาวคนเล็กของท่านอยู่นั้น ตอนนั้นเองตัวท่านก็ได้แวบ จากโรงพยาบาลไปหาลูกสาวคนเล็ก ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่อย่างฉับพลันทันที เมื่อกายละเอียดคุณพ่อของลูกได้แวบมาหาลูกสาวคนเล็ก หรือน้องสาวของลูกแล้ว ตัวท่านก็รู้สึกประหลาดใจและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวท่านสามารถแวบมาหาลูกสาวคนเล็กของท่านได้ โอ้นี่เนาะ และในช่วงจังหวะที่ตัวท่านกำลังรู้สึก alert ที่ตัวท่านสามารถแวบมาหาลูกสาวคนเล็กได้นี้เอง ลูกสาวคนเล็กของท่านซึ่งในตอนนั้นกำลังอยู่ในห้องเรียนก็พลันเกิดเห็นกาลีคุณพ่อลูกมายืนอยู่ที่บริเวณประตูห้องเรียน โอ้โหมีตาทิพย์เนาะ ทันทีที่น้องสาวลูกได้เห็นกายเรียกคุณพ่อลูกแล้ว ซึ่งในตอนนั้นตัวเธอก็ยังไม่ทราบว่าคุณพ่อลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เธอเกิดความรู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวเธอคิดว่าคุณพ่อของลูกหายป่วยแล้ว แล้วก็มาเยี่ยมตัวเธอถึงเชียงใหม่นี่โอ้นี่เนาะ นี่เธอดีใจเนาะ ส่วนตัว กายละเอียดของคุณพ่อของลูกนั้น ตัวท่านก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านสัมผัสได้ว่า น้องสาวลูกหรือลูกสาวคนเล็กของท่าน สามารถมองเห็นกายละเอียดของท่านได้ อ๋อนี่เนาะต่างก็ดีใจเนาะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้น้องสาวลูกสามารถเห็นกายละเอียดคุณพ่อของลูกได้นั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ผลแห่งบุญที่คุณพ่อของลูก ได้เคยสั่งสมไว้ในสมัยที่ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุญที่ตัวท่านได้เคยสั่งสมไว้ในพระพุทธศาสนา เช่นบุญที่ตัวท่านได้เคยทอดกฐินทอดผ้าป่าเป็นต้น หรือบุญสงเคราะห์โลก เช่นบุญที่ตัวท่านได้ก่อตั้งโรงเรียนเพื่อสร้างคนเก่งและดี ตามหลักพุทธศาสนากับสังคม หรือบุญที่ตัวท่านได้คอยการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นต้นนะจ๊ะ กับความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ตัวท่าน อยากจะพบ และอยากจะบอกกับลูกสาวคนเล็ก หรือน้องสาวของลูกว่า ตัวท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้นน่าจะเดินไปบอกเนาะ ว่าลูกนี่ พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะ ได้ช่องมาส่งผลร่วมกัน ในช่วงจังหวะที่ตัวเธอเองกำลังมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่ออยู่ลึกๆภายในใจ แม่ก็เดินเข้าไปบอกนิดนึง และด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่เองจึงทำให้อายตนะ หรือช่องทางการรับรู้ ของทั้งสองตรงกันพอดี นะ พอเป็นเช่นนี้น้องสาวลูกจึงได้เห็นกายละเอียดคุณพ่อของลูกมาหาอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง แต่ในขณะที่น้องสาวลูกกำลังรู้สึกดีใจอยู่นั้น ภาพกายละเอียดของคุณพ่อลูกกับพลันได้หายไป ซึ่งในตอนนั้นตัวเธอก็คิดเพียงแค่ว่า คุณพ่อลูกคงจะเดินพ้นจากประตูห้องเรียนของเธอไปเท่านั้นนะ คงไปคอยที่ไหนสักแห่งนะ หรือเดินผ่านไปแล้วเนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วกายละเอียดคุณพ่อของลูกก็ยังคงยืนอยู่ณที่ตรงนั้น และก็ไม่ได้หายไปไหน ไม่เพียงเท่านั้นกายละเอียดของคุณพ่อของลูกยังได้เดินมาอยู่ใกล้น้องสาวของลูก หรือลูกสาวและของท่านด้วยความรู้สึกรักและเป็นห่วงอีกด้วย แม้ถ้ามาเห็นจังหวะนี้จะดีมากเลย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ภาพกายละเอียดของคุณพ่อของลูกหายไปนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะในขณะที่ตัวเธอ เกิดความรู้สึกดีใจอยู่นั้น ใจของเธอก็เกิดการกระเพื่อมออกจากจุดเดิม ถ้าตอนนั้นทำใจว่างๆนะโอ้คงเห็นตอนเดินเมื่อใกล้ๆเลย พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้อายตนะหรือช่องทางการรับรู้ของทั้งสองที่จากเดิมเคยตรงกัน ก็เกิดการคลาดเคลื่อน กลับเพิ่มแล้วก็หลุดไปในที่สุด อุปมาเหมือนกับเครื่องวิทยุที่เคยจูนตรงกัน และจู่ๆก็ถูกบิดให้คลาดเคลื่อนไปจากจุดเดิม จนเป็นผลทำให้ไม่สามารถรับคลื่นวิทยุช่องเดิมได้ และด้วยเหตุดังกล่าวนี้เองจึงทำให้น้องสาวลูก ไม่สามารถเห็นภาพกายละเอียดคุณพ่อลูกได้เหมือนอย่างเดิมนั่นเองนะจ๊ะ ภายหลังจากที่กายละเอียดคุณพ่อของลูกได้แวบไปหาลูกสาวคนเล็กหรือน้องสาวของลูก ด้วยความรักและความห่วงใยแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกชื่นใจและก็สบายใจขึ้น ที่ตัวท่านได้มาเจอกับลูกสาวคนเล็กของท่าน และในเสี้ยววินาทีที่ตัวท่านกำลังรู้สึกสบายใจอยู่นั้น ตัวท่านก็หวนคิดถึงโรงเรียนอนุบาลที่ตัวท่าน เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองกับมือ และทันทีที่ตัวท่านคิดเช่นนั้น กายละเอียดของท่านก็ได้แวบยังโรงเรียนอนุบาลแห่งนั้นในทันที และเมื่อกายละเอียดคุณพ่อลูกได้แวบไปอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแห่งนั้นแล้ว ตัวท่านก็ได้เดินวนเวียนไปมาอยู่ภายใน โรงเรียน ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติและก็ภาคภูมิใจ ยิ่งตัวท่านได้เห็นเด็กๆนักเรียนแต่ละคนที่มี กิริยามารยาทเรียบร้อยน่ารักและเฉลียวฉลาดแล้วเนี่ย ตัวท่านก็ยิ่งเกิดความรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวท่านได้มีส่วนในการสร้างเด็กเก่งและดีขึ้นมาให้กับสังคม เราคงจำได้นะจ๊ะว่าโรงเรียนอนุบาลสุธีธรนี่เป็นนักล่ารางวัลนี่เนาะ ซึ่งต้องเตรียมโกดังไว้นี่เนาะ นี่เนาะเอาใหญ่ๆแล้วเนาะ และในระหว่างที่กายละเอียดคุณพ่อลูกกำลังเดินชื่นชมและเมียงเมียงมองมอง ดูห้องเรียนแต่ละห้องภายในโรงเรียนอนุบาลที่ ตัวท่านก่อตั้งขึ้นมาอยู่นั้น ตัวท่านก็ได้ย้อนนึกถึงภาพเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ ตั้งแต่ภาพแรก ที่ตัวท่านได้ทุ่มเทแรงกายและแรงใจก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ขึ้นมา หรือภาพที่ตัวท่านได้ทำหน้าที่เป็นคุณครูทุ่มเทและตั้งใจสอนเด็กนักเรียนทุกๆคน ให้เป็นเด็กเก่งและดีไล่เรื่อยไปจนถึง ภาพที่ตัวท่านได้ดูแลเอาใจใส่เด็กนักเรียนทุกๆคนเป็นอย่างดี ราวกับว่าทุกๆคนอยู่ในครอบครัวเดียวกันเป็นต้น หรือแม้กระทั่งในช่วงที่หมดการเรียนการสอน ซึ่งเด็กนักเรียนทุกๆคนจะต้องเดินทางกลับบ้านกันไปหมดแล้ว แต่กายเรียกคุณพ่อลูกก็ยังคงเดินเก็บเกี่ยวบรรยากาศแห่งความสุข และความภาคภูมิใจอยู่ภายในโรงเรียนอนุบาลของท่าน ต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อเลย แต่ถ้าหากช่วงไหนกายเรียกคุณพ่อลูกเกิดความรู้สึกคิดถึงคนในครอบครัวขึ้นมา กายเรียกของท่านก็จะแวบกลับไปที่บ้านเพื่อไปหาภรรยาสุดเลิฟและลูกๆของท่านทุกคน ซึ่งในทุกๆครั้งที่กายเรียกคุณพ่อของลูกแวบกลับไปที่บ้าน เพื่อมาหาบุคคลในที่รักของท่าน แต่ท่านก็จะชอบไปนั่งหรือเดินพูดคุยกับภรรยาสุดเลิฟ และลูกๆของท่าน ด้วยความรักและความคิดถึงอยู่เสมอๆทั้งๆที่ตัวท่านเองก็รู้ดีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวท่านพูดคุย หรือเล่าให้กับภรรยาสุดเลิฟและลูกๆของท่านฟัง มันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดหรือสื่อสารให้ทุกคนในครอบครัวได้รับรู้ หรือรับทราบได้เลย แต่อย่างไรก็ตามการที่ตัวท่านได้มาหา และได้พูดคุยกับทุกๆคนเช่นนี้นะ มันก็ได้ทำให้ตัวท่านรู้สึกเป็นสุขใจ สบายใจเป็นอย่างมากๆเลย ส่วนว่าเรื่องราวของกายเรียกคุณพ่อลูกจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น จะน่าติดตามและน่าตื่นเต้นขนาดไหนเราคงจะต้องมาติดตามและฟังกันในตอนต่อไป